สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับคุณครูทิติยาในรายวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่องวัฏจักรชีวิตของสิ่งมีชีวิตที่ออกลูกเป็นไข่นั่นเองค่ะต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนจากชั่วโมงที่แล้วนะคะเราเรียนกันในหัวข้อเรื่องวัฏจักรสิ่งมีชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ไปแล้วนะคะ มีกี่ระยะมีอะไรบ้างคะจำได้หรือเปล่า วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะมี2แบบนะคะแบบที่1ก็คือวัฏจักรชีวิตแบบ3ระยะนะคะโดยวัฏจักรชีวิตแบบ3ระยะเนี่ยแบ่งออกเป็นระยะที่1ก็คือระยะของไข่ระยะที่2ก็คือระยะของตัวอ่อนและระยะที่3ก็คือระยะของตัวเต็มวัยนะคะส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือรูปแบบของวัฏจักรชีวิตของสิ่งมีชีวิตที่ออกลูกเป็นไข่แบบ4ระยะนะคะแบบ4ระยะมีอะไรบ้างวันนี้เราจะได้มาเรียนรู้กันนะคะโดยระยะที่1ของวัฏจักรชีวิตนะคะรูปแบบนี้ก็คือระยะที่เป็นระยะของไข่นะคะระยะที่2ก็จะเป็นระยะของตัวอ่อน ส่วนระยะที่3นะคะจะไม่เหมือนกับวัฏจักรชีวิตแบบ3ระยะจะเพิ่มขึ้นมา1ระยะก็คือระยะของดักแด้ นะคะส่วนระยะสุดท้ายเลยเหมือนกันนะคะก็คือระยะที่4ระยะของตัวเต็มวัย นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่แบบ4ระยะเนี่ยเป็นอย่างไรวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่แบบมี4ระยะนะคะโดยเริ่มต้นเลยจากระยะที่1ก็คือระยะของไข่นะคะระยะของไข่เนี่ยก็คือระยะที่เซลล์สืบพันธุ์ของสัตว์เพศเมียนะคะหรือที่เรารู้จักกันในเซลล์ไข่ นะคะได้รับการปฏิสนธินะคะกับเซลล์สืบพันธุ์ของสัตว์เพศผู้หรือที่เราเรียกว่าเซลล์อสุจินะคะเริ่มต้นเหมือนกับ วัฏจักรชีวิตทุกๆรูปแบบเลยนะคะเมื่อ ไข่ตัวนี้นะคะ ได้รับการปฏิสนธินะ ฟักตัวเป็นไข่นะคะฟอร์มตัวเป็นไข่ นะคะเมื่อถึงระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะไข่ตัวนี้นะคะก็คือจะ ฟักออกมากลายเป็นตัวอ่อนนะคะระยะที่2ก็คือระยะตัวอ่อนเป็นระยะที่ลูกสัตว์ฟักออกมานะคะจากเปลือกไข่นะคะ ส่วนระยะที่3ก็คือระยะของดักแด้ ดักแด้คืออะไรระยะของดักแด้ก็คือระยะที่ตัวอ่อนนะคะ มีการรอเพื่อให้เกิดการลอกคราบ นะคะมีการลอกคราบของชั้นผิวหนังชั้นผิวด้านนอกของตัวเองมีการลอกคราบนะคะเพื่อให้เจริญเติบโตขึ้นเพื่อขยาย ร่างกายเพื่อขยายตัวของเขาให้ใหญ่ขึ้นเตรียมพร้อมที่จะเป็นตัวเต็มวัยนะคะอันนี้เรียกว่าระยะดักแด้นะคะ ต่อไประยะที่4ค่ะก็คือระยะตัวเต็มวัยนะคะเป็นระยะที่ตัวอ่อนที่ลอกคราบออกมาจากดักแด้นะคะ เจริญเติบโตนะคะเป็นตัวเต็มวัยพร้อมที่จะสืบพันธุ์ต่อไปนะคะอันนี้ก็คือวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่แบบมี4ระยะนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกัน ตัวอย่างที่1เลยเป็นวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อ เริ่มต้นเลยก็คือผีเสื้อนะคะจะวางไข่นะคะเมื่อได้รับการปฏิสนธิระหว่างเซลล์ไข่และเซลล์อสุจิผีเสื้อจะวางไข่นะคะเราเรียกว่าไข่ผีเสื้อนะหน้าตามันก็จะเป็นเม็ดกลมๆนะคะสีขาวๆนะเราเรียกว่าไข่ผีเสื้อผีเสื้อเนี่ยจะวางไข่อยู่บริเวณใบไม้ เพื่ออะไรเพื่อให้ตัวอ่อนที่ฟักออกมาจากไข่นะคะ สามารถกินใบไม้เป็นอาหารได้เมื่อถึงเวลาที่มันฟักออกมาจากไข่แล้วนะคะ ต่อไประยะที่2คือระยะตัวอ่อนของ ผีเสื้อเราจะรู้จักกันในนามของหนอนผีเสื้อนะคะหน้าตามันก็จะเป็นสีเขียวๆตาโตๆนะคะลายบนผิวหนังจะเป็นดวงสีขาวๆนะคะลักษณะเหมือนลูกตานะ ตัวโตๆนะแล้วก็เป็นปล้องๆนะคะลักษณะจะเป็นตัวสีเขียวนะคะตัวอ่อนระยะเนี้ยเมื่อถึงเวลานะคะพัฒนาไปเรื่อยๆเขาจะมีสีผิวสีของลำตัวที่เปลี่ยนไปนะคะเมื่อ เขามีสีผิวที่เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะแสดงว่าเขาเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่ระยะต่อไปก็คือระยะดักแด้นะคะเขาจะเอาตัวเองเนี่ย ลอกนะคะลอกคราบออกนะคะเพื่อที่จะให้ไปอยู่ในถุงที่มีลักษณะคล้ายๆถุงนอนหนูเห็นไหมลูกเห็นลักษณะถุงไหมคะ จะเป็นถุงคล้ายๆถุงนอน เมื่อ ดักแด้ตัวนี้นะคะครบกำหนดเวลา พร้อมที่จะโตเต็มวัยแล้วนะคะ เปลือกที่ห่อหุ้มเขาอยู่อะค่ะ จะกลายเป็นสีใส ทำให้เรามองเห็นด้านในว่าเป็นผีเสื้อที่มีปีกมีอวัยวะสมบูรณ์อยู่ด้านใน นะคะพอถึงเวลานั้นแหละเขาจะใช้ปากของเขาฉีกถุงดักแด้ตัวเนี้ยฉีกถุงที่เป็น เปลือกหุ้มด้านนอกตัวเนี้ยออกมาแล้วก็กลายเป็นผีเสื้อที่มีปีกสวยงามบินอยู่ อันนี้คือวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อนะคะวนแบบนี้นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่2เป็นวัฏจักรชีวิตของแมลงปอ จะบอกว่าแมลงปอเนี่ยมีวัฏจักรชีวิตที่ อาจจะ ไม่คุ้นนักเรียนอาจจะไม่เคยเห็นวัฏจักรชีวิตของแมลงปอเพราะอะไรเพราะแมลงปอเนี่ยเขาจะวางไข่ บริเวณ ใกล้ๆแหล่งน้ำ บริเวณใกล้แหล่งน้ำเขาจะวางไข่บริเวณต้นไม้ที่อยู่บริเวณเหนือน้ำ แล้วเขาก็จะวางไข่ตรงนั้นไข่ตัวนี้พอถึงเวลาที่มันจะ ฟักออกมานะคะก็จะเป็นตัวอ่อนแบบนี้ตัวอ่อนแมลงปอหน้าตา คล้ายๆเห็บเหมือนกันนะ แต่ตัวอ่อนตัวนี้เนี่ยจะอาศัยอยู่ในน้ำ นักเรียนอาจจะงงว่าทำไมแมลงปออาศัยอยู่ในน้ำตัวอ่อนของแมลงปอนะคะระยะที่เป็นตัวอ่อนจะอาศัยอยู่ในน้ำนะคะแล้วแมลงปอที่เป็นตัวอ่อนตัวเนี้ยจะลอกคราบ เรื่อยๆลอกคราบ 8-9 ครั้งนะคะแล้วค่อยๆพัฒนามาเป็นตัวอ่อนในระยะดักแด้ที่อาศัยอยู่บนบก ตัวอ่อนที่อยู่ในน้ำเมื่อกี้นี้พอลอกคราบครบ 8-9 ครั้งนะคะก็จะพัฒนาเข้าสู่ระยะดักแด้ดักแด้ตัวนี้จะ ปีนหรือคลานขึ้นมาอาศัยอยู่บริเวณ ต้นไม้หรือบริเวณเหนือน้ำหรือบริเวณบนบก แล้วก็ดำรงชีวิตด้วยการกิน ใบไม้ใบพืชนะคะ พอถึงเวลาที่เหมาะสมก็จะเจริญเติบโตเป็นแมลงปอตัวเต็มวัยที่มีปีกเห็นไหมหนูเห็นตัวอ่อน2ระยะนี้ไหมตัวอ่อนระยะที่2กับตัวระยะดักแด้ระยะที่3เขาจะไม่มีปีกถูกไหมลูก แต่เมื่อพัฒนาอวัยวะครบและเขาจะมีปีกนะคะที่ใช้ในการบินเพื่อหาอาหาร ต่อไป ตัวอย่างที่3เป็นวัฏจักรชีวิตของยุง ยุง นักเรียนทุกคนต้องรู้จักยุงแน่นอนยุงมีการ วางไข่นะคะจำนวนมากนะคะโดยวางไข่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะวางไข่บริเวณ น้ำก็ดีวางไข่บริเวณที่เป็นที่อับนะคะที่ที่มีน้ำขัง เมื่อไข่ของยุงนะคะเจริญเติบโต ไปเป็นระยะตัวอ่อน นักเรียนจะรู้จักกันในชื่อที่เรียกว่าลูกน้ำ ลูกน้ำอาศัยอยู่ในไหนลูก ในน้ำ ลูกน้ำอาศัยอยู่ในน้ำนะคะเมื่อลูกน้ำเนี่ย พัฒนา ร่างกายพัฒนาอวัยวะต่างๆขึ้นมาตามระยะเวลาที่เหมาะสมก็จะกลายเป็นระยะดักแด้ที่รู้จักกันในชื่อของตัวโม่ง ตัวโม่งหน้าตาจะเป็นอย่างนี้หัวโตๆหางเหมือนกุ้งเนี่ยตัวโม่ง นะคะแล้วตัวโม่งเนี่ยก็พัฒนาไปเป็นระยะของตัวเต็มวัยที่มีปีกนะคะสามารถบินได้นะคะเป็นยุงตัวเต็มวัยนะคะโดยยุงเนี่ยจะมีวัฏจักรชีวิตอยู่ที่ประมาณนะคะ 7-15 วันนะคะรวมทั้งหมดแล้วรวมทั้งระยะไข่ระยะตัวระยะเต็มวัยทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 7-15 วันนะ ต่อไป วัฏจักรชีวิตของ แมลงวัน ดูแมลงวันมีวัฏจักรชีวิตแบบไหน เริ่มต้นเลยวางไข่เหมือนกันค่ะวางไข่นะคะโดยแมลงวันจะวางไข่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะอาหารของ แมลงวันก็จะคือพวก ของเน่าใช่ไหมเศษอาหารเน่าๆถูกไหมเนื้อสัตว์เน่าๆถูกไหมเหมือนกันค่ะแมลงวันจะไปวางไข่บริเวณที่เป็นแหล่งอาหารเพื่อที่อะไรเพื่อที่ไข่เนี่ยพอฟักออกมาเป็นตัวอ่อนจะได้รับ ประทานอาหาร ตรงนั้นเลยถูกไหมเพื่อที่จะเจริญเติบโตเหมือนกันค่ะไข่แมลงวันเนี่ยพอแตกพอฟักออกมาก็จะกลายเป็นตัวหนอน หนอนตัวนี้จะทำหน้าที่ กินอย่างเดียวเลย กิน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 เพื่อที่จะขยายร่างกายของเขาให้ใหญ่ นะคะเขาจะใช้เวลาช่วงนี้นะคะกินเข้าไปเพื่อให้ร่างกายของเขาขยายใหญ่ก่อนที่จะโหดตัวเองให้เล็กที่สุดเพื่อที่จะเข้าไปอยู่ในระยะดักแด้ มีเปลือกคลุม พอถึงระยะดักแด้เนี่ยเขาจะไม่กินอะไรละเขาจะเลิกกินอาหารเขาจะหยุดกินอาหารทันทีเพื่ออะไรเพื่อที่จะทำให้ตัวเขาเล็กที่สุดแล้วก็เข้าไปอยู่ในเปลือกที่เป็นเปลือกหุ้มได้ นะคะเสร็จแล้ว เมื่อถึงระยะดักแด้นะคะก็จะใช้เวลาอยู่ในนั้นแหละ กบดานตัวเอง นะคะ รอจนถึงกระทั่ง ร่างกายของเขาอวัยวะของเขานะคะพร้อมที่จะเป็นตัวเต็มวัยเขาก็จะออกมาจากถุงดักแด้ตัวนี้กลายเป็นแมลงวันที่มีปีกแล้วก็สามารถบินได้ ต่อไปตัวอย่างที่ 5 ไปกันอย่างรวดเร็วเลยตัวอย่างสุดท้าย วัฏจักรชีวิตของผึ้ง ผึ้งต่อแตนนะคะจะมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกันเลยนะคะเพราะเขาเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกันนะคะเริ่มต้นที่วางไข่เหมือนกันค่ะวางไข่บริเวณใบไม้นะคะ ไม่ใช่วางไข่บริเวณวางไข่บริเวณ รังของตัวเองที่อยู่บนต้นไม้โดยวางไข่ในหลอด นักเรียนเคยเห็นรังผึ้งไหมลูก มันจะมีช่องช่องรูรูหนูเห็นไหม นางพญาผึ้งเนี่ยเขาจะเข้าไปวางไข่ในหลอดนั้นน่ะรูที่อยู่ในรังของเขาว่าลูกรังผึ้งมันจะเป็นช่องช่องรูรูถูกไหมเขาจะบินเข้าไปในรูนั่นแหละแล้วก็วางไข่ไว้ที่ก้นหลอด นะคะไข่เนี่ยพอถึงเวลาก็จะฟักออกมา เป็นตัวอ่อนเป็นตัวหนอนสีขาวๆสีขาวๆขุ่นๆนะคะ ตัวหนอนตัวเนี้ยจะอาศัยอยู่ที่บริเวณก้นหลอดนะคะโดยรับอาหารจาก แม่ผึ้งนางพญาผึ้งนะคะแล้วก็อาหารที่อยู่ในรังนะบริเวณรังนั้นในหลอดรังนั้นนะคะดำรงชีวิต เมื่อถึงเวลา ตัวหนอนนั้นจะกลายเป็นดักแด้นะคะโดยดักแด้ระยะแรกเนี่ยจะมีสีขาวขาวทั้งตัวเลยนะคะ พอถึงเวลาสักระยะหนึ่งดักแด้ตัวนี้จะค่อยๆเปลี่ยนสี เริ่มเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้นจนกระทั่งเป็นสีน้ำตาลแก่ นะคะพอเป็นสีน้ำตาลแก่ปุ๊บตัวดักแด้ตัวผึ้งที่อยู่ด้านในนะคะเขาจะใช้ปากของเขาเนี่ยฉีกถุง ดักแด้ ด้านนอกนะคะออกมาแล้วก็กลายเป็นตัวผึ้งเต็มวัย อันนี้ก็คือวัฏจักรชีวิตของผึ้งนะวนแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ จบ การ เรียนการสอนวันนี้นักเรียนถามว่าคุณครูคะวันนี้มีการบ้านไหมคะวันนี้คุณครูใจดีวันนี้คุณครูไม่มีการบ้านให้ แต่คุณครูจะมีนะคะคลิปวิดีโอเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวงจรชีวิตของ สัตว์1ชนิด นะคะให้นักเรียนลองไปดูกันว่าวันนี้คุณครูพาสัตว์ชนิดไหนมาให้นักเรียนทำการศึกษาแล้วก็ดูวงจรชีวิตของเขานะคะเมื่อดูคลิปวิดีโอของคุณครูเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนกลับไปทบทวนเนื้อหาตั้งแต่วัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นตัวสัตว์ออกลูกเป็นไข่แบบ3ระยะสัตว์ออกลูกเป็นไข่แบบ4ระยะนะคะเพื่อที่ชั่วโมงหน้านะคะคุณครูจะมา ให้นักเรียนได้ทำแบบทดสอบนะคะท้ายบทกันเก็บคะแนนกันนะชั่วโมงหน้าเตรียมพร้อมด้วยนะคะอย่าลืมกลับไปอ่านหนังสือด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนเจอกับคุณครูได้ใหม่ชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ผีเสื้อจรวดลายพราง เป็นผีเสื้อกลางคืนที่สวยงามและพบเจอได้ไม่ยากนัก หากในบริเวณนั้นมีพืชอาหารของมัน ตัวเมียจะวางไข่ไว้ที่ใบของพืชอาหาร เพื่อให้ลูกของมัน มีอาหารกินทันทีเมื่อออกจากไข่ แน่นอนว่า มันกินเปลือกไข่ของมันเป็นอาหารมื้อแรก แต่หลังจากนั้น พืชอาหารที่มันอาศัยอยู่ จะเป็นทั้งอาหารและบ้านตลอด 30 วันหลังจากนี้ ในขณะที่ยังเป็นหนอนตัวเล็ก มันจะกินได้เพียงส่วนที่อ่อนนุ่มของพืชอาหาร แต่มันก็พยายามกินให้ได้เยอะที่สุด เพื่อที่จะลอกคราบ จนตัวโตขึ้นและกินได้มากขึ้น กิจกรรมหลักของมันในขณะที่เป็นหนอนก็คือ กิน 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 แล้วก็นอน เมื่อโตขึ้น ลวดลายข้างลำตัวจะมองเห็นได้ชัดเจน ลวดลายนี้คล้ายกับดวงตาขนาดใหญ่ มีไว้หลอกศัตรู เพื่อป้องกันตัวเองจากการถูกทำร้าย แม้ว่ามันจะกินพืชอาหารที่มียางเป็นพิษ และสะสมพิษนั้นไว้ในร่างกาย ทำให้สัตว์อื่นๆไม่อยากกินมัน แต่ศัตรูตามธรรมชาติที่สามารถกินมันได้ ก็ยังมีอีกไม่น้อย เมื่อเจออันตราย มันจะม้วนหัวซุกเข้าไปใต้ท้อง เพื่อให้ลวดลายของดวงตาหลอกมีขนาดใหญ่ขึ้น ดูคล้ายส่วนหัวของงู เพื่อขู่ศัตรูให้หนีไป มันมีดวงตาจริงเป็นจุดเล็กๆที่ส่วนหัว มีขาจริง3คู่ที่ส่วนอก ส่วนที่เหลือถัดลงมาเป็นขาเทียมใช้สำหรับการยึดเกาะ เมื่อมันลอกคราบจนมีขนาดใหญ่ที่สุด บางตัวอาจมีสีน้ำตาลอ่อน จะเป็นช่วงที่มันกินเยอะที่สุดด้วยเช่นกัน มันกินจนต้นชวนชมพวกนี้เหลือเพียงแต่ตอ และเมื่อมันกลายเป็นหนอนสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ คือสัญญาณว่ามันจะมุดลงไปใต้ดิน หาที่ปลอดภัยในตอนกลางคืน เพื่อเตรียมตัวเป็นดักแด้ รวมระยะเวลาตอนเป็นหนอนประมาณ 17 วัน ที่มันเอาแต่กินอาหารตุนไว้ เพราะอีกประมาณ 14 วันหลังจากนี้ เมื่อเข้าดักแด้แล้ว มันจะไม่สามารถกินอะไรได้เลยเมื่อลอกคราบหนอนร่างสุดท้ายออกมา เผยให้เห็นเปลือกดักแด้เต็มตัว สีเปลือกจะค่อยๆเข้มขึ้นเป็นสีน้ำตาล จนช่วงสุดท้ายของการเป็นดักแด้ เปลือกจะใสจนมองเห็นตัวผีเสื้อที่อยู่ด้านใน เพื่อความปลอดภัย ผีเสื้อจรวดลายพรางจะออกจากดักแด้ในเวลากลางคืน ทันทีที่มันลอกคราบออกมา มันจะรีบปีนขึ้นที่สูง ขยายปีกให้แผ่ออกเต็มที่ รอให้ปีกแห้ง และร่างกายพร้อม จึงบินออกไปในธรรมชาติ เพื่อจับคู่ผสมพันธุ์และวางไข่ เป็นวงจรเช่นนี้เรื่อยไป